สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนการพัฒนามือข้างที่ไม่ถนัด หรือที่เราเรียกกันว่า improve weak hand นั่นเองนะครับ ครับ ก็มีคำถามเข้ามาบ่อยมากเลยนะครับสำหรับการฝึกนะครับ มือข้างที่ไม่ถนัดนะครับ เช่นบอกว่าพี่ครับ ผมไม่ถนัดมือซ้ายนะครับทำยังไงดีครับ คำถามแบบนี้นะครับ คือต้องบอกว่า มันเป็นคำถามที่ผมว่า 99% เนี่ยของคนที่ถามเนี่ยรู้อยู่แล้วแหละ ว่าทำยังไงนะครับ เพียงแต่ว่าเขาเนี่ยอยากจะได้ทางลัดหรือวิธีการที่มันเร็วรวดเร็วขึ้นนะครับ ซึ่งผมก็ต้องบอกตรงนี้เลยว่าในกีฬา basketball เนี่ย มันไม่มีทางลัดนะครับ ทางลัดที่ลัดที่สุดก็คือทางตรงนะครับ ทางตรงก็คือการฝึกซ้อมนะครับ คุณไม่มีทางเก่งขึ้นได้เลย ถ้าคุณไม่ฝึกซ้อมนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับคำถามที่ว่าทำยังไงถึงจะทำให้มือข้างที่ถนัดเนี่ย คล่องขึ้นนะครับคำตอบมันก็ชี้ชัดอยู่แล้วนะครับ คือคุณก็ต้องซ้อมต้องฝึกนั่นเองนะครับ ส่วนวันนี้ก็เลย จะมา ถนัดมือขวานะครับ แล้วอยากจะพัฒนามือซ้ายนะครับ ซึ่งในภาษาฝรั่งเนี่ยเขาเรียกว่า improve weak hand นะครับ improve ก็คือการพัฒนานะครับ weak ก็คือจุดอ่อนนั่นเองนะครับ weak hand hand ก็คือมือนะครับ weak hand ก็ไม่ใช่แปลว่ามืออ่อนนะครับ แต่หมายถึงว่า พัฒนามือข้างที่ไม่ถนัดนะครับ improve weak hand วันนี้คุณได้ศัพท์บาสไปคำหนึ่งแล้วนะ improve weak hand นะครับ วิธีการก็ไม่ยากนะครับ เราก็ต้องฝึกนั่นเอง วิธีที่เราฝึกนะครับสำหรับคนที่ถนัดขวาก็ไปฝึกมือซ้ายนะครับ ส่วนคนที่ถนัดมือซ้ายก็ไปฝึกมือขวาก็ทำสลับด้านกันนะครับ ไม่ต้องมาถามผมว่าพี่อ้าวแล้วคนถนัดซ้ายอ่ะฝึกยังไงนะครับ ฝึกเหมือนกันเพียงแต่ทำตรงกันข้ามแค่นั้นเองนะครับยกตัวอย่างง่ายๆ ถ้าคุณอยากจะพัฒนามือในการเลี้ยงนะครับ วันนี้จะมีพื้นฐานหรือว่าท่าง่าย ๆ มาสอนนะครับ ในการใช้ฝึกลอดขานะครับท่าแรกก็คือการลอดด้วยมือข้างที่ไม่ถนัดนะครับ งี้นะครับเห็นไหม ผมยังพลาดเลยนะ ตัวผมยังพลาดเลยนะครับ ดูนะครับ เข้าออกเห็นไหมครับ ใช้มือเดียวเลย ใช้มือข้างที่ไม่ถนัดเลยนะครับ ทำไปครับ10 ครั้ง 20 ครั้งว่าไปนะครับ จับเวลาก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ นี่เลยนะครับ ทำแบบนี้นะครับ หน้าหลังหน้าหลังหน้าหลังนะครับ ฝึกสะบัดข้อมือนะครับ เห็นไหมไปหน้าไปหลังนะครับโอเค เริ่มคล่องแล้ว เริ่มอยู่ตัวนะครับ เริ่มอยู่ตัวนะครับอย่างนี้ไม่ดีเห็นไหม ถ้าน้องๆนะครับทำแบบนี้ เห็นไหม หลายๆคนอาจจะติดแบบนี้อยู่นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ฝึกไปนะครับ พอเริ่มคล่องมันจะต้องตกครั้งเดียวพอนะครับ ตกได้ครั้งเดียวพอ เห็นไหมตกแค่ครั้งเดียวนะ จับให้อยู่นะครับ เห็นป่ะ โอเคนะ นี่นะครับคือจังหวะ in out นะครับลอดขานะครับ พอทำท่านี้เริ่มคล่องแล้วนะครับเราก็จะ เริ่ม การ carry นะครับฝึก carry บอลนะครับการ carry ก็คือการพา ถ้าคุณพาบอล แบบ ช้าเกินไปอย่างเงี้ย มันจะเกิดการผิดกติกาเรื่องของ carry บอลนะครับแต่ถ้าเราฝึกนะครับฝึกการ carry ให้เร็วขึ้นนะครับ มันคือการคลึงนะครับคลึงบอลคลึงมือคลึงบอลเนี่ย ให้อยู่ในมือนะครับคลึงลูกบอลไว้ในมือนะครับไม่ใช่การพาลูกบอลออกไปแบบนี้นะครับทีเนี้ยมือขวาผมถนัดมือขวา ดูนะดูมือขวาผมนะ เห็นไหม นี่คือ carry นะครับฝึกอ้อมข้างขวาเห็นปะ ทีนี้เรามาฝึกข้างที่เราไม่ถนัดกันบ้างนะครับข้างที่เราไม่ถนัดคือข้างซ้ายนะครับ ฝึกไปเหมือนกันนะครับ เห็นไหม นะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ คุณอาจจะหนีบบอลแบบนี้นะครับ จังหวะที่คุณ carry นะครับ คุณหนีบบอลนะเห็นไหม เนี่ยมันก็ยังเป็นการผิดกติกาอยู่นะครับแต่ว่าเรากำลังฝึกฝนนะครับมันอาจจะติดขัดบ้างช่างมันนะครับไม่มีใครเก่งมาแต่เกิดนะครับเพราะฉะนั้นอ่ะพอเราคลึงเห็นไหมผมเริ่มไม่หนีบแล้วถ้ามันหลุดมือเห็นไหมมันเลยไปข้างหลังผมก็ใช้หนีบแล้วก็ดึงกลับมา นี่เห็นไหมทีนี้คลึงละคลึงอยู่แล้วเห็นปะ ไม่ได้หนีบบอลแล้วนะ เห็นไหมเห็นไหม นะครับ นี่คือท่าที่สองนะครับพอเราเดินหน้า ได้แล้วก็ต้อง ถอยหลังได้ด้วยนะครับถอยหลังยังไงเดี๋ยวดูมือขวานะครับถอยหลังเห็นไหม เห็นไหม ก็คลึงบอลเห็นไหมผมคลึง ผมไม่หนีผมคลึงบอลไว้ในมือนะ เห็นปะ นะครับทีนี้มาข้างไม่ถนัดข้างซ้าย นะครับ พร้อมไป หลุดช่างมันนะครับ หลุดช่างมันไปต่อ10 ครั้งเห็นไหม ทำ3ท่าก็ ท่าละ10 ครั้งก็ได้30 ครั้งเข้าไปแล้วนะครับ ก็เป็นการ ฝึกซ้อมมือข้างที่ไม่ถนัดนะครับถ้าเราทำทั้ง ขวาและซ้ายนะครับมือที่ถนัดและไม่ถนัดด้วยเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยพัฒนาฝีมือพัฒนาทักษะไปได้เร็วขึ้นนะครับยังไงก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของการเลี้ยงมือข้างที่ไม่ถนัดก็ต้องหมั่นฝึกฝนนะครับ